ขึ้นในภูชี้ฟ้าเราจะลุ้นว่าน้องแมวจะเต่าขึ้นไหม นี่เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 30 ครับ อันนี้คือทางที่นักท่องเที่ยวขึ้นนะครับ มันหักแล้วขึ้นเลยอ่ะ บางทีกำลังมันไม่พอ โย่สวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับผมกำลังเตรียมตัวที่จะไป challenge นะฮะที่ภูชี้ฟ้านะครับ จะเอารถไฟฟ้าไป test นะ อย่างที่เรายินข่าวนะครับว่ารถน้องแมวเนี่ยมีคนเอาขึ้นไปภูชี้ฟ้านะครับ แล้วก็ดับนะฮะแล้วก็ขึ้นไม่ค่อยไหวต้องกระดึบกระดึบขึ้นไปนะคนก็เลยไม่มั่นใจว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเหมาะที่จะเอาไปเที่ยวขึ้นภูเขาหรือเปล่านะครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ผมจะเอารถไฟฟ้าไป test นะครับก็เป็นว่าวันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวแอปรถยนต์ไฟฟ้าให้เช่านะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว EVMe นี่เองนะครับ เพราะว่า EVMe เนี่ยก็เป็นบริการให้เช่ารถไฟฟ้านะครับ ที่ใช้นะครับก็คือดาวน์โหลดแอป EVMe มานะครับ กรอกรายละเอียดนะครับ อันนี้ผมกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะประวัตินะครับ แล้วเราก็เลือกเช่านะครับ ซึ่งไอการเช่ารถของเจ้าตัวรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีให้เลือกนะครับ ก็คือขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 3 วันนะครับ ก็คือ 3 วันนะครับ แล้วก็มี 1 สัปดาห์ 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน และ 12 เดือนนะครับ เนี่ยถ้าเราเริ่มต้น 1 สัปดาห์เนี่ยนะครับ อย่าง MGEP จะอยู่ที่ 5,700 บาทนะครับ อันนี้เราก็กดเลือกนะครับ ซึ่งมันในเนี้ยในแคตตาล็อกเนี่ยมันก็จะมี รถไฟฟ้าในท้องตลาดหลายยี่ห้อเลยทั้ง MG จากัวนะครับนี่เรามาจองโมเดล Y นะ 15,000 ต่อสัปดาห์ นะครับ มีสีแดงกับสีขาวสีแดงนะฮะ กดจองนะครับ ที่อยู่ในการส่งรถเราสามารถใส่ตำแหน่งได้นะ แต่ไม่เป็นไรอันนี้เราจะไปเอาเองนะครับ ที่นี่อ๋ออันนี้คือจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นสรุปรายการ โอเค เดี๋ยวรอไปรอตอนรับรถกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ปตท.สำนักงานใหญ่นะครับ มารับเจ้าตัวรถไฟฟ้าที่จองไว้หรือก็คือโมเดล Y นี่เองนะหลังจากที่เราทำการจองอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเขามีบริการส่งนะฮะจากกรุงเทพและปริมณฑลรอบๆ ไม่เกิน 30 กิโลเมตรนะครับ ธุรกิจการเช่ารถเป็นยังไงนะครับนี่ผมมาเลยมาเอาเองเลยนะครับนี่มาฮะพระเอกของเรานะครับ Tesla Model Y ที่เราจะเอาไปขึ้นภูชี้ฟ้ากัน สวยมากอ่ะสีแดงอ่ะเอ้า
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห นี่มาอยู่ในรถ ซ่อนตัวนี่เอง อันนี้พี่อะไรครับ
ชื่อบอลครับผมจากทีมงาน
อ๋อพี่เป็น
EVMe ครับผม
อ๋อจากทีม EV เป็น instructor
ครับ ครับผม
อ๋อ นี่นะครับ คือคนที่จะมา train ก่อนที่เราจะเอารถไปใช้
ใช่ครับ
เพราะว่าบางคนไม่เคยใช้รถไฟฟ้ามาก่อนเลย
ใช่ครับ
โอ้โอเค แล้วงี้ผมต้องรู้อะไรบ้างครับพี่บอล
ก็ต้องรู้เกี่ยวกับตัวรถนะครับผมระยะทางที่ใช้ในการวิ่งนะครับผมว่าเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้กับตัวรถมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผม
อ่ะ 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 อ่ะครับผม โอ้
ก็ด้านหลังนะครับผมจะเป็นพื้นที่บรรจุนะครับ ของโดยสารนะครับผม ด้านล่างสิ่งของที่จะแถมมากับรถ Tesla Model Y นะครับ
โอ้อุปกรณ์เยอะนะเนี่ย
ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์นะครับผม
เหมือน First Aid Kit
ชุด
ปฐมพยาบาลนะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับผม ที่ชาร์จเขาเรียกว่าที่ชาร์จ Emergency นะครับผมที่บ้านเรา
อ๋อ Emergency Plug
เรียกครับมีสายชาร์จครับผม
สายชาร์จ
ชาร์จเป็นที่หัวชาร์จแบบ AC นะครับผมก็ชาร์จเข้ากับตู้ชาร์จไฟที่มี
อ๋อ ที่เป็นแบบว่าแบบรูแบบไม่มีสาย
รูรองรับเลยใช่ Tesla จะให้อุปกรณ์มาเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคุณ ยางแตกรถเสีย ทาง EVME จะ support ในเรื่องการ ยกรถให้นะครับผมก็ให้ทางพี่โทรเข้า
เรียก
call center ได้เลย
อ๋อโทรเข้า call center ได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โอเค
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุจริงๆเราอยู่ในตัวรถแล้วไม่สามารถออกมาได้ระบบไฟฟ้าขัดข้อง
ระบบไฟฟ้า
แบตเตอรี่ 12 โวลต์เราไม่สามารถทำงานได้เลยเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะเปิดประตูออกมาภายนอกให้ได้นะครับผมก็จะมี
ครับ
ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมเป็นที่เปิด Emergency นะครับผม
อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูในรถกันนะฮะว่าต้องเทอะไรบ้าง
ครับเข้ามาภายในตัวรถนะครับผม รถคันนี้ก็พร้อมที่จะใช้งานเลยนะครับฟังก์ชันนะครับผมก็คือรถคันนี้ผมขอแนะนำเริ่มต้นก่อนเลยนะครับแนะนำเกี่ยวกับคันเกียร์ก่อนแล้วกัน
เกียร์การขับรถก่อน
ครับผมฝั่งขวาก็จะเป็นคันเกียร์นะครับ
ก็จะอยู่นี้
ใช่ครับผมการตบลงก็คือการใส่เกียร์ D ครับผมการตบขึ้นก็คือการใส่เกียร์ถอยหลัง
ก็ จะดี ลงดี ครับ
ครับ
ส่วนจอดก็คือกดด้านข้าง
ส่วนจอดจะกดด้านข้าง
กด P ทีหนึ่งโอเคครับ
ใช่ครับผม ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยว
ฝั่งซ้ายนี้ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้าย
ครับผม ไฟเลี้ยวไฟสูงนะครับผมก็จะใช้ฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้จิ้มเข้าไปก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน
ครับ โอเค
ครับผม โอเคผมตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเซ็นรับรถได้เลยครับผม
โอ้อันนี้เซ็นแบบดิจิตอลเลยนะครับ
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรารับรถแล้วเราจะขับออกไปกันขอบคุณบอลมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ก็หลังจากที่เรารับรถมาเมื่อวานนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะจะออกไปทริปนะครับวันนี้เราจะไปถึงเชียงรายนะฮะเพราะว่าเขาล่วงหน้าไปแล้วเขาไปเชียงใหม่ก่อนแล้วก็ไปเชียงรายนะครับวันนี้เราจะไปสมทบกัน ไปพร้อมออกเดินทางนะครับ น่าจะไปถึงกันเย็นๆเลยนะ ฟึบ อึ๊บ ตอนนี้นะครับเราก็ชาร์จรถเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับจากแอปนี่38 นาที 29.32 กิโลวัตต์อาวนะครับเมื่อกี้ชาร์จไปทั้งหมด 29 หน่วยนะฮะทั้งหมด 200 กว่าบาทโอเคไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับเราจะไปจุดชาร์จต้องอย่างน้อยๆสักชาร์จประมาณ 3-4 จุดไปขึ้นรถเดี๋ยว เราจะขับนะครับนี่เส้นทางหลักเป็นอย่างนี้นะฮะนี่เรากำลังมุ่งหน้าไป ถนนดีอย่างนี้เส้นชัดอย่างนี้นะครับ เปิด autopilot สิรออะไรนะฮะ กดเลยปั๊บปั๊บนี่ขึ้นแล้ว autopilot นะ นี่เราขับไว้ที่ความเร็ว 112 นะครับต่อไปเป็นพิจิตรนะครับเราจะไปแวะบางจากบึงนารางนะครับ มีนี่กด QR code สแกนฟึบนะครับเดี๋ยวเราใช้แอปอันนี้ เลือกหัว CCS2 50 กิโลวัตต์ เนี่ยราคา 7.72 บาทต่อหน่วย เดี๋ยวเราเสียบชาร์จ ต้องดับรถก่อนนะฮะเสียบก่อนปึ๊บ รอรถมันอ่าน แล้วกดเริ่มการชาร์จป๊าบ หลายแก้วแล้ววันนี้เอาโกโก้ไว้แล้วกันนะฮะนี่ได้แล้ว1แก้วไปเดี๋ยวเราไปดูที่รถกันนะครับว่าแบตเตอรี่ใกล้เต็มยัง เราเติมเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด 97% จากเมื่อกี้ประมาณ 50% นะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับเราจะไปชาร์จนะครับเราจะไปที่แพร่กันเลย โอเคด้วยรถระยะมันถึงนะครับระยะทาง252กิโลเมตรฉะนั้นเราไปที่แพร่กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจอดฮะจะไปชาร์จไฟเหลืออยู่ 40% อัดเข้าโค้งมามันเลย โย่สวัสดีครับผมเบลที่ช่องเวลานาทีอย่างนี้นะครับวันนี้ผมกำลังจะเตรียมตัวไป challenge กันนะขับนี่ตาม EV Challenge ภูชี้ฟ้านะครับต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะเราต้องการสร้างความมั่นใจในการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับวันนี้เรามีคนร่วมทดสอบนะฮะรถยนต์ขึ้นภูชี้ฟ้าเนี่ย มีไฟฟ้านะครับหันไปด้านข้างเลย จะมีตั้งแต่นี่ 4 ZSEV นะครับ4คันนี้โคน่านะครับ iX3 นะฮะ แล้วก็นี่ครับเจ้าตัวน้องแมวนะฮะอันนี้เป็นพี่ที่เขาอยู่เชียงรายนะครับแล้วเขาก็อยากมาร่วมแจมนะอยากมาเจอพวกเรานะครับแต่เขาไม่ได้ไป challenge ของเรานะเขาบอกอยากมาส่งนะครับก็เลยชวนถ่ายรูปด้วย นี่นะครับเรามีครั้งแรกที่เรามาเจอกันนะที่เป็น Tesla Sexy นะครับก็คือครบตามซีรีส์ของ Tesla เดี๋ยวจุดแรกเราจะขึ้นในภูชี้ฟ้าก่อนนะครับเราจะลุ้นกับเจ้าตัวน้องแมวนะครับว่าน้องแมวจะเต่าขึ้นไหมโดยที่เราจะวิ่งเส้นนักท่องเที่ยวคือตอนที่ขึ้นเนี่ยเราอยากจะหา solution ให้ว่าเอ้ยเวลาขับรถไฟฟ้า ORA เนี่ยขึ้นเนี่ยต้องขึ้นทางไหนเพราะวันนั้นเขาขึ้นไปอีกทางหนึ่งเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะหา solution ว่าขับ แบบคนมีประสบการณ์นะขับประมาณเท่าไหร่ดีในการขึ้นไปเที่ยวภูชี้ฟ้าขึ้นได้ไหมถ้าขึ้นได้โดยที่เต่าไม่ขึ้นต้องขับยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาหา solution นี้กันแล้วก็เดี๋ยวจะมีเอาระดับน้ำมาด้วยผมเตรียมระดับน้ำมาเดี๋ยวจะแปะข้างรถเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังขึ้นภูชี้ฟ้านะครับนี่ตามกำหนดการเนี่ย33 กิโลเมตรนะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบว่าวิ่งขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างอันนี้ระยะทางนะครับนี่เราอยู่ตรงจุดขึ้นภูชี้ฟ้านี่จะเป็นอย่างนี้เลยฮะถ้าดูวิวเนี่ย นะครับ ดูเวลาดูความ slope ลาดเอียงนะครับดูนี่มันจะมีฟองน้ำเนี่ยตอนนี้มันเอียงลงเห็นไหมตรงกลางนะครับ ตรงกลางเนี่ยถ้าเอียงลงเนี่ยแสดงว่าหน้าทิ่มลงถ้าอยู่ตรงกลางแสดงทางเรียบแต่ถ้าเอียงขึ้นเยอะนะครับมันก็แสดงว่าเราวิ่ง slope ขึ้นนะฮะ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับ บาย นี่ขับแบบชิลๆมากนะฮะนี่ดูกำลังมอเตอร์แค่ 30-40% เองอะ เนี่ยแล้วเราไม่ได้เร่งมากอะ เดี๋ยวดูนะครับนี่เรากำลังจะขึ้นภูชี้ฟ้านะฮะกำลังแม่ง จะไหวไหมโอ้ยเหลือเฟือ นี่นะครับเราขึ้นมาทางภูชี้ฟ้านะฮะนี่เรามาตามป้ายนะครับก็มีความงงนิดนึงนะเฮ้ยตกลงมันจะขึ้นทางไหนนี่เราขึ้นมาทาง หน่วยจัดการต้นน้ำของภูชี้ฟ้านะครับทางที่เขาบอกว่า ORA ดับนะฮะเมื่อกี้ก็ลอง test ขึ้นไปข้างบนนะฮะโมเดล Y สบายมากนะครับใช้กำลังมอเตอร์แค่ครึ่งเดียว 50-60% ไป เราลงกันดีกว่านะไปปั่นไฟกลับดีกว่า ไป let's go move โอ้ถึงแล้ว เอ้า หมอฟ้าเป็นไงขึ้นเต่าเปล่า
ไม่มีสักเต่าเลย
จริงป่ะ เฮ้ยขับด้วยความเร็วเท่าไหร่อ่ะ
อยู่ที่ประมาณ 30-40
30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้ใช่แล้วก็เวลา
อ๋อแต่ไม่ได้อัด
ไม่อัดเลยแล้วก็เวลาจะขึ้นสมมติว่ามันเป็นทางลาดอะ ก็เร่งส่งหน่อย เร่งส่งแล้วก็
อ๋อเร่งส่ง
ใช่เร่งส่งตรงทางลาดไงแล้วพอเราขึ้นอย่างนี้มันจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบกดคันเร่งเยอะไม่มีกดคันเร่งแบบ
โห แต่ถ้าเมื่อกี้ไปลงไปทางนู้นไม่รอด
ลมเลย อ๋อเมื่อกี้คุณเมลไปทางนู้นเหรอ
ใช่ไอ้ต้นน้ำถ้าไปต้นน้ำอ่ะไม่รอด
ไม่รอดคือยังไง
ORA ไม่รอด
อ๋อไม่รอดเพราะว่าทางมันโหดมาก
ทางมันเล็กแล้วก็มันชัน
อ๋อ
โอเคก็เอาเป็นว่าเรามาถึงภูชี้ฟ้าได้สำเร็จเนาะสำคัญนะถ้าจะมาภูชี้ฟ้าให้ search ว่าอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้าแต่ถ้าคุณ search ว่าภูชี้ฟ้าเฉยๆอ่ะมันจะไป ไอ้ฝ่ายหน่วยจัดการต้นน้ำที่ทางมันโหดๆอ่ะแล้วมันขึ้นไปคุณต้องเดินขึ้นอันนี้บอกเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศที่เหลือมาให้ดูต่อนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้นะฮะอยู่ในรถหมอฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้หลังจากพลัดหลงกันมานะครับเราจะมาลองขึ้นภูชี้ฟ้านะครับ อันนี้คือทางที่ไปอุทยานภูชี้ฟ้าปกติ อันนี้เราจะขึ้นแบบไม่ให้เต่าขึ้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ทางนี้ นี่เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ เนี่ย
30
10 30ครับค่อยๆเลี้ยง อันนี้คือทางที่นักท่องเที่ยวขึ้นนะครับ อันนี้
เนี่ยเวลาทางลาดเราก็จะเร่งส่งนิดนึง
ต้องเร่งส่งเลยครับคือมันมีจังหวะมันต้องแบบส่งไม่ใช่แบบว่า
ใช่ ใช่
ไปอัดทีเดียวตอนที่ มันหักแล้วขึ้นเลยอ่ะ บางทีกำลังมันไม่พอ นะครับเนี่ยพอมันส่งมามันก็จะมีแรงคือต้องรู้จังหวะรถนะเนาะ เห็นนะครับเราขึ้นมา ฟืบ ถึงยอดแล้ว โอ้โห เรียบร้อย
อ่า
โหสุดยอดอะหมอฟ้า ไหนดูไม่มีขึ้นเต่าเลยใช่ไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่มีขึ้นเลยค่ะถ้าเราขึ้นนี่ตรงนี้มันจะมีตอน
ถ้าเต่ามันจะไปอยู่ตรงไหน อ๋อมันจะขึ้นอ๋อแต่เมื่อกี้ตากล้องดูไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้ถ่ายมาไม่เห็น
ใช่ค่ะ อ่า
นี่คือการขับ แบบทางปกติแต่ว่าเขาเรียกว่าขึ้นเขาทางนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
โดยไม่ให้เต่าขึ้นคือเต่าจะขึ้นก็ต่อเมื่อ
ใช่ คือเหมือนกับมอเตอร์อะค่ะมันทำงานมากเกินไปมันสะสมความร้อนอะไรอย่างนี้มันก็พอมันเกิดความร้อนมากเกินไปเนี่ยรถมันก็ทำการเหมือนกับเข้า safe mode คือมัน
เข้า safe mode เต่าก็คือ safe mode
ใช
ก็คือวิ่งได้แต่ช้าหน่อย
่ ใช่ค่ะคือค่าพลังงานมันแบบจะเกินแล้วเขาก็เลยขอ safe mode ไว้ก่อน
ก็คือรักษาอุปกรณ์เดี๋ยวกลัวอุปกรณ์จะพังเนาะ
ใช่ ใช่รักษาใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตัว 400 Pro นะครับเรียบร้อย รอดนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนๆกันนะเพื่อนๆเราก็ทยอยจะไปกินข้าวกัน เข้าที่พักกินข้าวขอบคุณมากนะครับหมอฟ้าเดี๋ยวตามลงไป เดี๋ยวเรามาดูการกินไฟนะครับตั้งแต่เชียงรายขึ้นมาจนถึงภูชี้ฟ้าแล้วเรามาจอดบนที่พักเพราะที่พักเนี่ยลงจากภูมานิดเดียวเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของเจ้าตัว คันโมเดล Y ผมนะครับเดี๋ยวเรามาดู การกินไฟอยู่ที่243 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรแต่เนี่ยบางทีมันรวมตอนที่ผมจอด เปิดแอร์จอดถ่ายคลิปอะไรเงี้ยคือจากข้างล่างขึ้นมามันรวมทั้งหมดมันไม่ได้วิ่งอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าวิ่งจากเมื่อคืนที่ชาร์จเนี่ยเมื่อคืนชาร์จที่ตู้ตรงก่อนเข้าโรงแรมนะครับ จนเข้าโรงแรมแล้วเช้ามาวิ่งขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ที่กินไฟอยู่ที่189 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรอันนี้น่าจะเป็นค่าที่ใกล้เคียงจริงที่สุดนะสำหรับการวิ่งขึ้นภูชี้ฟ้าจากทางราบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูของรุ่นอื่นๆกันบ้าง จากไปโรงแรมขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย30เรากินเฉลี่ยอยู่ที่176 วัตต์อาว ต่อกิโลเมตร
ครับใช่ครับ
จากเชียงรายขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นภูมา
แต่ว่าน่าจริงๆต้องประหยัดกว่านี้นะ
ใช่
เพราะว่าผมไปลงแม็ก20
อ้าว <laughs> ลงแม็ก20แม็กก็มีผล
ใช่ มีผลครับเพราะว่ามันหนักขึ้นเนี่ยล้อละ5 กิโล
โอ้ ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูรุ่นคันอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการกินไฟของเจ้าตัวฮุนไดโคน่านะครับพูดง่ายๆ154 วัตต์อาวต่อ1กิโลเมตร โอ้โหของโคน่า รถเบากว่าขับได้กินได้น้อยกว่าเดี๋ยวเราไปดูของ iX3 กันครับ ตอนขึ้นภูอ่ะพี่
ได้ระยะทาง 143 กิโล
อ๋อนี่พี่หารต่อกิโลมาแล้วอยู่ที่ 100 ก็คืออยู่ที่163
นี่143 กิโล
วัตต์อาวต่อกิโลตอนขึ้นภูชี้ฟ้านะครับถือว่าประหยัด
ครับ ถือตัวนี้ประหยัดนะครับผม
พี่โดนครับ
อ่ะครับ
เนี่ยอยากจะถามว่า ZS เนี่ยถ้าวิ่งจากเชียงรายพื้นราบเนี่ยขึ้นมาบนภูกินไฟเยอะบ้างไหม
ก็ที่คำนวณไว้คร่าวๆนะครับก็คือก็มานั่งคำนวณแหละว่าเท่าไหร่เพราะว่าเรามีที่หลงทางไว้ด้วยนะวันนี้
ครับ <laughs> โอเค
<laughs> แก๊งหลงทางนะครับวันนี้แต่พอมาคำนวณจากระยะทางที่เราใช้ไปกับ
ครับ
consumption ที่ใช้เนี่ย
ในแบตเตอรี่
ก็ ในแบตเตอรี่นะครับก็จะ
ครับ ครับ
อยู่ที่177วัตต์อาวต่อกิโล
177 วัตต์อาวต่อกิโลก็คือวิ่ง
อันนี้คือขึ้นเขานะ
ขึ้นเขารวมหลงด้วยแต่มันก็วิ่งตาม slope ขึ้นมา
ตาม slope มีขึ้นเขาลงเนินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่ากินไฟเนี่ยระดับก็เรียกว่าก็ประหยัดไม่เปลืองมาก
ไม่เปลืองมาก ไม่เปลืองมากไม่เปลืองมาก
ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับ
อ่า
โอ้นี่ก็สำหรับ ZSEV นะฮะ
ครับ
ก็นี้สุดท้ายนะครับสำหรับคนที่สนใจ ORA Good Cat อยากรู้ว่า นะครับนางเอกวันนี้น้องแมวเนี่ยขึ้นภูชี้ฟ้าเนี่ยกินไฟเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตอนขึ้นเนี่ยอันนี้คันนี้แบตจุเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ประมาณ47กิโลวัตต์ค่ะ
47 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ก่อนขึ้นแบตเท่าไหร่
ค่ะ 90
90 แล้วขึ้นมาถึงตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ 46
46 โอเคแล้วขับไปเท่าไหร่นะครับทั้งหมดระยะทาง
143ไหมพอๆกับพี่ดน
มา 143 โอเคก็เมื่อกี้ผมเอาแบตที่ลบกันนะฮะเหลือ
143กิโลเมตร
เป็นกิโลวัตต์แล้วหาระยะทางออกมาคันนี้กินไฟในการขึ้นภูชี้ฟ้าอยู่ที่144 วัตต์อาวต่อระยะทาง1กิโลเมตร
อ่า
ก็ถือว่าประหยัดนะ Tesla ผม 170นะก็ถือว่าไม่เลวนะนอกจากขึ้นไหว
ก็ถือว่าโอเค ค่ะไม่เร็วไม่เร็ว อ่า
แล้วไม่เต่าไม่ขึ้นแล้วก็กินไฟอยู่ที่ 144 อ๋อโอเคนี่ก็ถือว่าหลายคนจะได้หายข้องใจว่าขึ้นภูเขาเนี่ยกินไฟมากน้อยขนาดไหนแต่ตอนลงเนี่ยปั่นไฟแน่นอน
อ่าต่อไม่ขึ้น อ่าถือว่าโอเค ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะแต่จริงๆในทางที่เราวิ่งอะมันมีการ
โอเค
regen ด้วยนะมี regen ร่วมด้วยนิดๆหน่อยๆใช่
มี regen อันนี้คือ มันนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆเราก็เลย
ใช่
เฉลี่ยกัน
อ่าใช่ค่ะ
นะครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็สรุปนะครับสำหรับวันนี้นะที่เราทดสอบเจ้าตัว ORA Good Cat นะในการวิ่งขึ้นภูชี้ฟ้านะครับถึงแม้ว่าจะมีหลงทางระหว่างทางบ้างขับเป็นขบวนแล้วงงกันบ้างแต่สุดท้ายก็ขึ้นได้สำเร็จนะครับก็ถือว่า mission วันนี้ complete นะทำได้นะครับ ORA Good Cat ขึ้นภูชี้ฟ้าได้วงเล็บนะครับต้องขึ้นทางอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้าเท่านั้นก็เป็นว่าถ้าจะใช้รถไฟฟ้าให้มันดีใช้ได้เต็มศักยภาพเนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้องเข้าใจว่ารถมันสมรรถนะมันไหวหรือเปล่านะครับเข้าใจตัวรถแล้วก็มีทักษะในการขับรถไฟฟ้าที่ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง PA Volta EVMe นะครับแล้วก็อินทนินบางจากนะครับไงก็ขอบคุณนะที่ทำให้เกิดงานดีๆอย่างนี้ได้นะครับใน EV Challenge นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวไงขอตัวไปพักผ่อนก่อนละกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะจะมาเจอกันใน EP หน้าละกันนะครับนะเจอกันครับ